กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn แล้วมาพบกับครูอาร์มอีกแล้ว และอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้การเรียนการสอนของเราเนี่ยสนุกสนานได้ประโยชน์เต็มที่เราต้องใช้ควบคู่กับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป สอง เล่มหนึ่งของอจทของเราด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ครูเคยสัญญาเอาไว้จำได้ไหมจะมีการบวกอีกแบบหนึ่งอ่าที่จะจะมาสอนพวกเราอ่าแต่มีเด็กๆหลายคนบอกว่าครูอาร์มครับก่อนจะสอนเรื่องใหม่อย่าลืมทบทวนเรื่องเก่าให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราลืมกันหมด ได้เลยอ่าเพราะหลายคนเนี่ยจะลืมใช่ไหมครับแล้วเราลองกลับมาทบทวนเรื่องการบวกแบบแนวตั้งแบบที่มีทดกันดีกว่าไปทบทวนกันเลยนะครับ การบวกแบบแนวตั้งที่มีทดนะครับตัวอย่างเช่นถ้าสามร้อยห้าสิบสี่บวกกับสองร้อยแปดสิบสามอ่าแบบนี้มันก็คือการที่สมมุติว่ามีมีบล็อกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยสามร้อยห้าสิบสี่บล็อกบวกกับสองร้อยแปดสิบสามบล็อกนั่นเองเห็นไหมครับถ้าเป็น เป็นแผ่นแผ่นแผ่นใหญ่ๆเนี่ยคือบล็อกมันมันมาเรียงกันหนึ่งร้อยบล็อกนั่นเองแต่ถ้าเป็นแท่งๆก็คือมานำมาเรียงกันสิบบล็อกนั่นเองใช่ไหมครับถ้านำสองนี้มารวมกันก็คือเอาบล็อกทั้งหมดเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลยอ้าวเป็นแบบนี้นั่นเองตอนนี้แผ่นแผ่นใหญ่ๆของเราเนี่ยนะครับ จากสามแผ่นบวกกับสองแผ่นมารวมกันเป็นห้าแผ่นแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ที่เป็นแท่งๆล่ะ แท่งๆเนี่ยจากห้าแท่งกับแปดแท่งมารวมกันเป็นกี่แท่งแล้วครับสิบสามแท่งนะครับและเป็นบล็อกเล็กๆอีกสี่บล็อกกับสามบล็อกรวมกันเป็นเจ็ดบล็อกแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับแต่ขอย้อนกลับมาตรงที่เป็นหลักสิบนะครับที่เป็นแท่งละสิบเนี่ยมันมีอยู่ สิบสามแท่งใช่ไหมครับสิบสามแท่งก็ต้องมีการทดละสิใช่ไหมครับเพราะครบสิบแท่งปุ๊บเนี่ยมันก็คือเป็นหนึ่งร้อยบล็อกใช่ไหมครับก็คือนำไปทดไปเป็นแผ่นกำแพงได้หนึ่งแผ่นเลยใช่ไหมครับดังนั้นเราจึงจับสิบแท่งเนี่ยมาสร้างเป็นกำแพงได้หนึ่งแผ่นเลยดังนั้นหลักร้อยของเราจากที่เป็นห้าร้อยก็ทดมาอีกหนึ่งเลยกลายเป็นหกร้อยนั่นเองใช่ไหมครับอ่าเก่งมากถ้าเขียนในรูปของ bar model ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสามร้อยห้าสิบสี่ บวกกับสองร้ ร้อยแปดสิบสาม แบบนี้มันก็จะเป็นแท่งยาวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งการบวกของเราเนี่ยมีอยู่กี่วิธีนะครับ สามวิธีโอ้ยหลายคนจำได้เก่งมากเลยวิธีที่หนึ่ง อ่าเป็นการบวกโดยเขียนในรูปกระจายเป็นยังไงนะขอทวนด้วยความรวดเร็วนะครับเช่นสามร้อยห้าสิบสี่ก็กระจายเป็นสามร้อยบวกห้าสิบบวกสี่แล้วสองร้อยแปดสิบสามล่ะก็เป็นสองร้อยบวกแปดสิบและบวกสามนั่นเองใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จับมาบวกกันเลยนะครับ อ่าหลักหน่วยเอามาบวกกันก็เป็นสี่สิบอ่าสี่บวกกับสามกลายเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับหลักสิบห้าสิบบวกกับแปดสิบกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบนะครับและหลักร้อย สามร้อยบวกกับสองร้อยกลายเป็น ห้าร้อยนั่นเองนะครับแต่หลักสิบเนี่ยมันมีตั้งหนึ่งร้อยสามสิบได้ไหมครับไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเอาหนึ่งร้อยเนี่ยทดไปหลักร้อยไปฝากเขาหน่อยครับทดไปที่หลักร้อยเป็นยังไงนะอ่าก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเหลือแค่สามสิบและหนึ่งร้อยไปทดที่หลักร้อยจากห้าร้อยเลยกลายเป็นหกร้อยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นการบวกโดย เขียนในรูปกระจายนั่นเองนะครับเป็นลักษณะนี้เลย คราวนี้เราลองไปดูวิธีที่สองกันบ้างนะครับวิธีที่สองจำได้ไหมเรื่องอะไรนะ อ่าการหาผลบวกโดยใช้ตารางหลักนั่นเองตารางหลักก็ต้องมีตารางที่เป็นหลักต่างๆขึ้นมาด้วยแบบนี้นะครับก็มีหลักที่น้อยสุดคือหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยแบบนี้นะครับจากนั้นเรานำสามร้อยห้าสิบสี่และสองร้อยแปดสิบสามนำมาเขียนลงตารางเลยทีละตัวแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการบวกจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับสี่บวกสามได้เจ็ด ห้าบวกแปดได้สิบสามเราก็ใส่สามทดหนึ่งนั่นเองหลักร้อยเป็นสามบวกสองได้ห้าทดอีกหนึ่งเลยกลายเป็นหกนั่นเองนะแบบนี้นั่นเองนะครับเป็นการบวกแบบวิธีที่สอง คราวนี้เราลองมาดูวิธีสุดท้ายวิธีที่สามนะครับเป็นวิธีที่นิยมมากเลยใช่ไหมครับเพราะรวดเร็วมากคือการหาผลบวกโดยวิธีลัดนั่นเองนะครับ เราก็นำตัวเลขทั้งหมดนำมาเขียนให้ตรงหลักกันเลยจากนั้นเราก็บวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับแล้วก็ไปที่หลักสิบนะหลักสิบมีทดด้วยนะทดไปที่หลักร้อยแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่าจำได้ยังครับ จำได้แล้วนะครับจำได้แล้วนี่ก็คือเป็นการบวกโดยการบวกตามแนวตั้งนั่นเองมีสามวิธีนะอย่าลืมแล้ววันนี้เราจะลองมาดูการบวกอีกแบบหนึ่งกันดีกว่านะครับก็คือการบวกตามแนวนอนกันบ้างล่ะอ้าวแต่การบวกตามแนวนอนเนี่ยต้องอาศัยความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมมาด้วยนะเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะลองมาดูกันนะครับ เช่นให้นักเรียนหาผลบวกของ สองร้อยสิบสี่ บวกกับสามนะครับเราลองมาดูที่ตัวบวกตัวบวกเป็นสามตัวเดียวเนี่ยอยู่ในหลักอะไรครับ หลักหน่วยใช่ไหมครับหลักหน่วยเพราะฉะนั้นครูลองจับแยกตัวตั้งคือสองร้อยสิบสี่เนี่ยออกมานะครับเป็นสองร้อยสิบนะครับกับสี่แยกออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นครูนำสามที่เป็นตัวตัวบวกเนี่ยนำมาบวกกับหลักหน่วยของสองร้อยสิบสี่ที่เราแยกสี่ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนั้นสามบวกสี่ได้เท่าไหร่นะครับ ได้เจ็ดใช่ไหมครับดูซิอ่าบวกกันได้เจ็ดนั่นเองจากนั้นเราก็นำเจ็ดไปบวกกลับไปที่สองร้อยสิบนั่นเองจึงได้เป็นสองร้อยสิบเจ็ดนั่นเองอ่าคราวนี้ถ้าเป็นบวกที่หลักสิบบ้างล่ะนะครับเช่นสองร้อยสิบสี่บวกสามสิบบ้างคราวนี้นะครับสองร้อยสิบสี่บวกสามสิบตัวบวกสามสิบเนี่ยมันอยู่ในหลักอะไรครับ หลักสิบเพราะฉะนั้นคราวนี้ครูจะแยกหลักสิบของสองร้อยสิบสี่ออกมาบ้างอ่าจะเป็นยังไงดังนั้นก็เลยกลายเป็นสองร้อยสี่บวกกับสิบนั่นเองอ่าครูจับหลักสิบของตัวตั้งแยกออกมาก่อนเพื่อที่จะเอามาบวกกับหลักสิบของตัวบวกนั่นเองนะครับ หลักสิบเมื่อนำมาบวกกันก็คือสามสิบบวกกับสิบได้เท่ากับ สี่สิบนั่นเองครับสี่สิบถ้าเอาสี่สิบย้อนกลับไปบวกที่สองร้อยสี่เหมือนเดิมจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองร้อย สองร้อยสี่สิบสี่นั่นเองนะครับสองร้อยสี่สิบสี่นั่นเองคราวนี้ลองยากขึ้นอีกหน่อยนึงตัวบวกเป็นหลักร้อยบ้างล่ะนะครับสองร้อยสิบสี่บวกกับสามร้อยบ้างล่ะครับ อ่าจะเป็นยังไงเนี่ยคราวนี้เราก็ต้องแยกหลักอะไรออกมา อ่าหลายคนเริ่มจับทางถูกแล้วก็แยกหลักร้อยออกมาสิครับอ่าก็กลายเป็นสิบสี่บวกกับ สองร้อยแบบนี้นะครับดังนั้นจับหลักร้อยคือสองร้อยเนี่ยไปบวกกับหลักร้อยของตัวบวกก็คือสามร้อยได้เลยสามร้อยบวกสองร้อยเท่ากับ ห้าร้อยนั่นเองนะครับห้าร้อยเอาห้าร้อยบวกกลับเข้าไปที่สิบสี่ละครับ เป็นห้าร้อยสิบสี่นั่นเองเก่งมากเลย และคราวนี้เราลองมาดูที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ในหน้าสี่สิบสองกันบ้างดีกว่านะครับ อ่าเราลองมาช่วยเด็กผู้ชายคนนี้นับหนังสือดีกว่า ในตู้เนี่ยเขามีอยู่กี่เล่มครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเล่มแล้ววางอยู่บนโต๊ะล่ะครับ ห้าเล่มอ้าวต้องการจะนำมารวมกันแบบนี้ถ้าเราใช้วิธีแบบที่เราศึกษากันไปเมื่อกี้นะครับคือแบบส่วนย่อยกับส่วนรวมแบบนี้ ดังนั้นหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสอง แบบนี้ใช่ไหมครับบวกกับห้า ห้าเนี่ยที่เป็นตัวบวกอยู่ในหลักอะไรครับ หลักหน่วยใช่ไหมครับหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองครูเลยแยก หลักหน่วยออกมาหลักหน่วยของหนึ่งร้อยยี่สิบสองก็คือ สองนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นถูกแยกหลักหน่วยไปแล้วอันนี้ก็เลยเหลือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองอ่าจากนั้นเราเอาสองที่เป็นหลักหน่วยที่เราแยกออกมาเนี่ยมารวมกับห้าที่เป็นตัวบวกเลยบวกกันได้เท่าไหร่ครับสองบวกห้า เท่ากับเจ็ดนั่นเองอ้าวพอได้เจ็ดแบบนี้เรานำย้อนกลับมาบวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเมื่อกี้เลยนะครับก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่เองอ๋อเราก็ช่วยเขาหาคำตอบได้แล้วว่าหนังสือทั้งหมดมีกี่เล่มครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเล่มนั่นเองอ๋อเก่งมากเลยงั้นเราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่า อ้าวตัวอย่าง ตัวอย่างที่สี่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกกับห้าสิบอ้าวเรามาดูที่ตัวบวกเลยครับตัวบวกคือห้าสิบ ห้าสิบอยู่ในหลักอะไรครับ หลักสิบใช่ไหมครับหลักสิบเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเราแยกหลักอะไรออกมา หลักสิบออกมาเลยซึ่งก็คือสามสิบนี่เองสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดพอแยกสามสิบออกมาแล้วเหลืออะไรครับ เหลือหนึ่งร้อยเอ็ดนั่นเองหนึ่งร้อยเอ็ดเลยนะครับ คราวนี้เราเอาหลักสิบเนี่ยมารวมกันที่เราแยกมาเมื่อกี้คือสามสิบใช่ไหมครับและตัวบวกก็คือห้าสิบดังนั้นสามสิบบวกห้าสิบเท่ากับ แปดสิบนั่นเองนะครับแปดสิบ จากนั้นเอาแปดสิบกลับมาบวก กับหนึ่งร้อยเอ็ดเหมือนเดิมเข้าไปเลยครับกลายเป็นหนึ่งร้อยเอ็ดบวกแปดสิบง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนี่เองอ่าเก่งมากครับงั้นเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ห้าดูซิจะยากขึ้นไหม นี่สองร้อยห้าสิบสองบวกกับสามร้อยอ่าสามร้อยแบบนี้ ตัวบวกอยู่ในหลักอะไรครับสามร้อยเนี่ยหลักร้อยใช่ไหมหลักร้อยเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบสองเราก็เลยแยกหลักอะไรออกมา หลักร้อยก็คือสองร้อยอ้าวสองร้อยแยกออกมาเลยแยกออกมาก่อน คราวนี้สองร้อยห้าสิบสองแยกสองร้อยออกมาแล้วเหลืออะไรครับ เหลือห้าสิบสองนี่ไง อ้าวจากนั้นเราก็เอาสองร้อยมาบวกกับสามร้อยที่เป็นตัวบวกตรงนี้เลยได้เท่าไหร่นะสามร้อยบวกสองร้อยนะครับ ห้าร้อยแล้วโอ้โหคิดกันเร็วมากเลยห้าร้อยจากนั้นนำห้าร้อยบวกกลับเข้าไปที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกห้าร้อยจะได้เท่าไหร่นะ ห้าร้อยห้าสิบสองนี่เองโอ้โหเก่งจริงๆเลย โอ้โหแบบนี้เราต้องลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันสักสองข้อดีกว่าเพื่อตรวจสอบดูว่านักเรียนทำได้จริงๆหรือเปล่าดีไหมครับอ่างั้นก่อนอื่นครูให้เวลานักเรียนลองทำสองข้อนี้เองก่อนเลยนะครับลุยเลย ดูซิทำได้ไหม อ้าวบางคนบอกไม่ยากเลยครูเหรอจริงไหมครับอ่างั้นลองมาดูเฉลยพร้อมกันดีกว่า ข้อหนึ่ง สี่ร้อยสามสิบห้าบวกกับหกสิบ หกสิบที่เป็นตัวบวกเนี่ยอยู่ในหลักอะไรครับ หลักสิบใช่ไหมอ่าหลักสิบเพราะฉะนั้นเราไปดึงหลักอะไรออกมาจากสี่ร้อยสามสิบห้าเลย ดึงหลักสิบซึ่งก็คือสามสิบนั่นเองนะดึงสามสิบออกมาแบบนี้นักเรียนเติมลงไปเลยนะครับสามสิบ ดังนั้นสี่ร้อยสามสิบห้าถ้าดึงสามสิบแยกออกไปแล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับ เก่งมากเลยสี่ร้อยห้านั่นเองสี่ร้อยห้านะครับจากนั้นเรานำหลักสิบที่เราแยกกันออกมาแล้วเนี่ยมารวมกันเลยอ่า เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นอะไรจะบวกกับหกสิบดีนะ สามสิบนั่นเองเก่งมากครับสามสิบบวกหกสิบเลยได้เท่ากับ เก้าสิบเลยนี่เก้าสิบเลยนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราได้เก้าสิบแล้วเราต้องนำย้อนกลับไปบวกกับอะไรนะครับ อ่าที่เราเหลือเมื่อกี้คือสี่ร้อยห้า สี่ร้อยห้าบวกกับเก้าสิบเลยนะครับแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ เก่งมากเลยครับสี่ร้อยเก้าสิบห้านั่นเองอ่าไหนใครถูกบ้างข้อแรก เก่งมากนะครับมาดูที่ข้อสองต่อดีกว่าข้อสอง สองร้อยสี่สิบห้า บวกกับหกร้อยโอ้โหหกร้อยนี่เป็นจำนวนที่อยู่ในหลักอะไรครับเนี่ย หลักร้อยนะครับหลักร้อยเพราะฉะนั้นสองร้อยสี่สิบห้าเราต้องแยกหลักร้อยเขาออกมาคืออะไรครับ เก่งมากเลยครับสองร้อยนั่นเองครับสองร้อยอ่าสองร้อยออกมาเพราะฉะนั้นสองร้อยสี่สิบห้าถูกแยกสองร้อยออกไปแล้วจะเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย ก็เหลือสี่สิบห้านั่นเองเก่งมากเลยนะครับ สี่สิบห้า อ่ะคราวนี้เราเอาหลักร้อยที่เราแยกออกมาเนี่ยมารวมกันได้หรือยังครับ รวมได้แล้วเหรอรวมแล้วได้เท่าไหร่ครับเนี่ย หกร้อยบวกสองร้อยเหรอครับอ่าเอามาเขียนตรงนี้ก่อนเขียนเป็นสองร้อยบวกหกร้อยได้ไหมครับได้นะการบวกสลับที่กันได้นะครับสองร้อยบวกหกร้อยได้เท่าไหร่ครับ แปดร้อยอ่าแปดร้อยนั่นเองนะครับแปดร้อยคราวนี้เราได้แปดร้อยแล้วนำแปดร้อยกลับไปบวกกับอะไรนะครับ สี่สิบห้าถูกต้องอ่าก็เป็นสี่สิบห้าบวกกับ แปดร้อยแบบนี้เลยได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้แปดร้อยสี่สิบห้านั่นเองโอ้ไหนใครถูกสองข้อเลยบ้าง เก่งมากเลยเก่งมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปฝึกเพิ่มเติมมันอีกหน่อยดีกว่าไปเลยและนี่เลยนักเรียนสามารถจะมาฝึกฝนให้ชำนาญมากขึ้นกับกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้าสี่สิบห้าและสี่สิบหกนี่เลย โอ้โหโจทย์น่าสนุกทั้งนั้นเลยและนอกเหนือจากนี้ถ้านักเรียนอยากจะเก่งขั้นเทพอย่าลืมนะครับไปฝึกฝนกันต่อได้ที่แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป สอง เล่มหนึ่งของอจทด้วยนะครับ และอย่าลืมการเรียนคณิตศาสตร์ให้ได้ผลมากที่สุดนักเรียนต้องฝึกทำเยอะๆทบทวนเยอะๆนะครับและเดี๋ยวครั้งต่อไปเราลองมาหาวิธีการบวกที่ยากขึ้นกว่าเดิมอีกดีไหมครับอ่าหลายคนชอบความท้าทายแบบนี้งั้นเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันอีกทีวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education